สวัสดีครับ นี่คือรายการ P.10TeD เจาะใจมนุษย์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ค่อนข้าง dark นิดนึง แต่รับรองว่าน่าสนใจมากๆครับ เราจะไปเจาะลึกบุคลิกภาพที่ซับซ้อนแบบสุดๆ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำ คือเรื่องมันเริ่มมาจากคำพูดที่น่าตกใจมากจากแหล่งข้อมูลของเราเลยครับ เขาบอกว่าผมอยากมีบุคลิกภาพแบบ Dark Triad จัง พอได้ยินแบบนี้แล้วมันก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่าทำไมถึงมีคนอยากได้บุคลิกภาพที่คนทั่วไปมองว่ามันเป็นด้านมืดล่ะ อะไรที่ทำให้ด้านมืดมันดูน่าดึงดูดใจขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ
ใช่ครับ ทำไมถึงอยากมีบุคลิกภาพที่ดูแล้วน่าจะสร้างปัญหามากกว่าเรื่องดีๆ ใช่ไหมครับ แต่คำตอบที่ได้มานี่ก็น่าคิดตามเหมือนกันนะ คือในโลกที่แบบการแข่งขันมันสูงมากๆเนี่ย บางทีการที่เราเป็นคนดีเกินไป มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากๆ มันอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียเปรียบได้ การมีความเลือดเย็นขึ้นมานิดนึง มันก็เลยอาจจะดูเหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีให้ตัวเองครับ
โอเค แล้วไอ้ Dark Triad ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร มันคือกลุ่มบุคลิกภาพด้านมืด 3 อย่างที่โหต้องบอกว่าน่ากลัวสุดๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ 1. คือพวกหลงตัวเอง หรือ narcissism ที่มองว่าโลกทั้งใบต้องหมุนรอบตัวเองเท่านั้น 2. คือพวกไซโคพาธหรือ psychopathy ที่แบบไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลย และ 3. ตัวเอกของเราในวันนี้ก็คือ Machiavellianism หรือพวก Machiavellian ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแบบเลือดเย็นสุดๆ ใน 3 ตัวนี้เนี่ยผมว่าชื่อ Machiavellian อาจจะเป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุ้นหูที่สุด แต่เชื่อผมเลยครับว่าไอ้ความไม่คุ้นนี่แหละที่มันน่ากลัว เพราะบุคลิกภาพแบบนี้อันตรายไม่แพ้ 2 อันแรกเลย พวกเขาคือปรมาจารย์แห่งการควบคุมเกมจากเบื้องหลังตัวจริง
แล้วคำว่า Machiavellian เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ แต่มันมีที่มาที่ไปย้อนกลับไปได้ถึง 500 กว่าปีเลย มาจากแนวคิดทางการเมืองของนักการทูตคนหนึ่ง แล้วมันก็น่าทึ่งมากที่ว่าปรัชญาเก่าแก่ขนาดนั้นเนี่ยถูกนักจิตวิทยายุคใหม่หยิบมานิยามเป็นลักษณะบุคลิกภาพของคน และมันยังใช้อธิบายพฤติกรรมของคนในยุคเราได้เป็นอย่างดีจนถึงทุกวันนี้เลย
เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วคนที่มีบุคลิกภาพแบบ Machiavellian เนี่ย หน้าตาความคิดท่าทาง มันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวของนักบงการคนนี้กันครับ ผ่าน 11 ลักษณะเด่นที่จะทำให้เราเข้าใจโลกของพวกเขาได้มากขึ้น
โอเค มาเริ่มกันที่ชุดความคิดหลักๆ ของพวกเขาก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ ลึกๆ แล้วพวกเขาเชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเสมอ แล้วก็มักจะมีทัศนคติที่ค่อนข้างลบ มองโลกในแง่ร้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตสำหรับพวกเขาก็คืออำนาจ เงินทอง และความสำเร็จเท่านั้น อย่างอื่นไม่สนเลยครับ โฟกัสแต่เป้าหมายของตัวเองล้วนๆ พอความคิดเป็นแบบนั้นแล้ว วิธีการเข้าสังคมของพวกเขาก็เลยน่ากลัวตามไปด้วยครับ คือพวกเขาอาจจะดูเป็นคนมีเสน่ห์มาก พูดจาดี พูดชมเราเก่ง แต่ทั้งหมดนั่นมันเป็นแค่เครื่องมือครับ เบื้องหลังรอยยิ้มหวานๆนั่นคือการคำนวณผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลา ทุกการกระทำมีเป้าหมายแอบแฝงเสมอ คือเขาจะใช้คำพูดดีๆ เพื่อล้วงความลับ หรือหาจุดอ่อน เพื่อเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคต
และนี่คือส่วนที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดแล้วครับ คือเรื่องของอารมณ์ ลองจินตนาการถึงคนที่ไม่สามารถรู้สึกถึงความรัก ความผูกพัน หรือความเจ็บปวดของคนอื่นได้จริงๆอ่ะ นั่นแหละครับ คือแก่นแท้ของคนแบบ Machiavellian คือเขาอาจจะแกล้งทำเป็นเข้าใจเรานะ แต่ลึกๆข้างในนั้น มันคือความว่างเปล่าทางอารมณ์แบบสมบูรณ์เลย
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเนี่ย ลองเทียบกับพวก narcissist หรือคนหลงตัวเองในกลุ่ม Dark Triad ดูนะครับ คือในขณะที่คนหลงตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นดาวเด่น อยากยืนอยู่กลางเวที อยากได้สปอตไลท์อยากได้เสียงปรบมือ แต่คนแบบ Machiavellian เนี่ยไม่เลยครับ เขาพอใจที่จะเป็นคนชักใยอยู่หลังม่านเงียบๆ คอยควบคุมทุกอย่างโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวด้วยซ้ำ
แล้วทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคืออะไรกันแน่ อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหมดของคนกลุ่มนี้คำตอบมันทั้งเรียบง่าย และน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยครับ
คำตอบก็คืออำนาจ สถานะ และการควบคุมคนอื่นครับ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาเลย และพวกเขาพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา ไม่ว่าจะด้วยเล่ห์เหลี่ยมการหลอกลวง หรือถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็พร้อมจะใช้กำลังบังคับเลย
คำพูดของนักจิตวิทยาคลินิกคนนี้ผมว่ามันสรุปความรู้สึกของคนที่ต้องเจอกับคนแบบ Machiavellian ได้ดีที่สุดเลยนะ คือเราจะรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปหาเขาด้วยเสน่ห์ด้วยความฉลาดของเขา แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้สึกถึงระยะห่าง รู้สึกเหมือนมีกำแพงใสๆที่มองไม่เห็นกันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันจะใกล้ชิดกันได้จริง ๆ ครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูสิ้นหวังมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ในแหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ให้เห็นถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหมือนกันนะ คือมันยังมีทางออก ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ครับ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันอยู่ที่คำว่าการตระหนักรู้ในตัวเองครับ คือมันจะมีคนอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือพวกที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ทำไปตามสัญชาตญาณ อันนี้คือกลุ่มที่เป็นปัญหาที่สุด แต่แบบที่ 2 คือคนที่รู้ตัวครับ เขารู้ว่าตัวเองมีแนวโน้มที่จะบงการคนอื่น เขารู้ว่าตัวเองขาดความเห็นอกเห็นใจ และไอ้การรู้ตัวนี้แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่มันจริงใจขึ้นมาได้ สุดท้ายนี้เราก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ไปคบคิดกันต่อนะครับว่าในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันแบบทุกวันนี้ ตกลงแล้วความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันคือจุดแข็งที่ทำให้เราเติบโต หรือจริง ๆ แล้วมันคือจุดอ่อนที่ทำให้เราถูกเอาเปรียบกันแน่
ฝากความคิดนี้ไว้ให้ลองไตร่ตรองกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นี่คือ P10TeD เจาะใจมนุษย์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ